Yeah.
ก็สวัสดีค่ะ Hi Hello เจอกับนริน German See Channel เหมือนเดิมนะคะวันนี้นรินจะมาแบบว่ารีวิวการที่นรินไปซื้อของมาค่ะ ก็นรินไปได้ของมาเยอะแยะนะคะ ก็คือเอ่อไปช้อปปิ้งมานะคะ ก็เลยแบบว่า <laughs> H and M แล้วก็ Only One นะคะ Only นะคะ ใช่ไหมคะ The Only Black One นะคะ โอเคค่ะ คือแบบว่า เป็นอะไรที่แบบว่าของเนี่ยเอ่อเยอะมากเลยนะคะ เสื้อผ้าเอ่อที่ออกมาแต่ละแบบว่าโมเดลแบบว่า โอ้ my god เห็นแล้วบางทีก็เอ่อมีทั้งถูก มีทั้งแบบว่าเซลล์ลดราคาแบบว่ากระหน่ำมากเลยค่ะ ซึ่งเราจะพลาดได้ไงคะ เราไปทั้งทีเราก็ไปหาดูโมเดลว่ามันออกแฟชั่นอะไรมานะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันค่ะ เรามาเริ่มที่ H and M ก่อนนะคะ ก็ H and M ค่ะ ก็นะคะ คือแบบว่ามันก็จะนันดินก็จะแบบว่าทั้งซื้อแบบว่าราคาเต็มแล้วก็ส่วนที่มันลดด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มอันนี้ก่อนนะคะ <laughs> คือว่าเสื้อตัวนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ น่ารักมากๆ สีขาวเลยนะคะ ก็ราคาอยู่ที่ประมาณไม่แพงนะคะ แบรนด์ของ H and M สิบเก้ายูโรเก้าสิบเก้าเซนต์ตีไป ยี่สิบก็แล้วกันนะคะ ก็เป็นแบบว่าน่ารักน่ารัก อันนี้ราคาเต็มนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวใส่ให้ดูนะคะ ก็จะเป็นแบบว่าน่ารักน่ารักนะคะ แบบว่าใส่แบบเออ น่ารักดีนะคะ เออ นะคะ เอามาไว้ใส่แบบว่ากิ๊บเก๋นะคะ เพื่อนๆ ตัวนี้ก็ สิบเก้ายูโรกับสิบเก้าเซนต์แบบว่าน่ารักแล้วก็อุ่นมากๆนะคะ ไม่แพงเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูต่อไปนะคะ เดี๋ยวอันนี้มาก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นใบเสร็จ <laughs> อันนี้จะเป็นพวกคอลเลคชันใหม่นะคะ แล้วนรินก็ไปสอยอันนี้มาค่ะ ก็จะเป็นสำหรับเเป็น body นะคะ เป็น body นะคะ นี่มาเห็นปะค่ะน้ำหัวใจเขาใส่แบบแบบนี้นะคะ body แบบฟิตฟิตนะคะ ก็คอกว้างไว้ใส่แบบว่าเออชิลๆค่ะ แบบว่ามือสบายมือเขาแบบ ตัวนี้ก็อยู่จะอยู่ที่ สิบสามยูโรเก้าสิบ เก้าสิบเก้าเซนต์นะคะ ไม่แพงค่ะเพื่อนๆ สีขาวนะคะ สีดำก็มีแต่ว่านรินก็แบบว่าเป็นคนชอบสีขาวนะคะ ค่ะ ตัวต่อไปนะคะเพื่อนๆ ก็ราคาเต็มนะคะ เพราะว่ามันเป็นคอลเลกชันแบบ ใหม่นะคะ อันนี้ก็ราคาเต็มนะคะ ก็ไม่ได้ลดก็เป็นของ H and M นะคะ อันนี้ก็จะเป็น body แบบว่าเหมือนกันค่ะ แต่เป็นจะจะเป็นแบบว่า ใส่กับ เป็นแขนยาวนะคะ ใส่กระโปรงอะไรแล้วก็ใส่แบบว่าบันชิลๆค่ะนะคะ ก็จะอยู่ประมาณที่ราคาที่ สิบสาม ยูโรเก้าสิบเก้าเหมือนกันนะคะ ไม่แพงเลยนะคะ ขนาดมันเป็น correction ที่แบบว่าใหม่เลยนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ ก็จะประมาณนี้นะคะ ใส่กระโปรงกางเกงฟิตๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ สวยมากเลยค่ะ ปาร์ตี้ยังได้เลยนะคะ ก็จะแบบว่าคอกว้างๆนิดนึงนะคะ <laughs> เห็นเราแบบนี้เราก็แอบเซ็กซี่อยู่นะเธอ เออ โอเคค่ะ มาดูช่วงต่อไปนะคะ อันนี้แบบว่ามันก็จะเป็นแบบว่าอะไรแบบ กระโปรงค่ะเพื่อนๆแบบว่า ยาวมาก เห็นไหมคะ ยาวมากเป็นกระโปรงที่แบบว่าใส่วันชิลๆนะคะ กับรองเท้าผ้าใบก็ได้นะคะ ก็เราจะเอาเอา adapt อันไหนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคอลเลกชันที่แบบว่าใหม่เหมือนกันก็ ราคาก็อยู่ที่ยูบ้าอยู่ว่ายี่สิบห้ายูโรเก้าสิบเก้าเซนต์นะคะ แบบว่ามันสบายอ่ะ มันเบามากเลยเพื่อนๆ เออ เดี๋ยวนรินใส่วันไหนเราจะมารีวิวให้ดูนะคะ <laughs> วันนี้ขอรีวิวราคาก่อนนะคะ <laughs> โอเคค่ะ H and M นรินก็ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ชิ้นนะคะ สี่ชิ้นค่ะระเอ่อเอ่อสี่ชิ้นนะคะ ของ H and M เป็นราคาขอดูขอดูก่อนนะคะ ขอดูราคาก่อนนะคะ เดี๋ยวจะฉีกให้เพื่อนๆดูเดี๋ยวดูก่อนนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อยู่ที่ราคา เจ็ดสิบสี่ยูโรยี่สิบเอ็ด เอ่อเซนก็ประมาณอยู่ที่ พันสองพันกว่าๆเนี่ยแหละค่ะ แบบว่าอันนี้เขายังไม่ได้ลดราคา แต่ว่าราคาเท่านี้สำหรับเมืองนอก โอเค มันก็เป็นราคาที่แบบว่า เอ่อไม่แพงเลยนะคะ เป็นราคาที่ปกติมากๆเลยนะคะ ก็ เจ็ดสิบสี่ ยี่สิบเอ็ด ยูโรค่ะ ของ H and M ซึ่ง H and M นรินไม่ได้ซื้อเซลล์นะคะ ก็จะเป็นถ้าซื้อเซลล์ก็จะถูกกว่านี้แต่ของเซลล์ที่ H and M นรินก็แบบว่า มันมีแบบมันมันก็มีแต่ไม่ค่อยจะถูกใจก็เลยไปเรียก Collection ใหม่ดีกว่านะคะ แต่อันนี้นะคะที่จะมารีวิวส่วนมากนรินจะซื้อมืออที่เขาเซลล์แล้วนะคะไม่ใช่มือสอง ก็คือ Only นะคะ Only นะคะ เป็นสำหรับแบรนด์สำหรับเด็กวัยรุ่นนะคะ ก็ มันก็น่ารักค่ะ คนเอเชียก็จะแบบว่าใส่ไซส์พอดีอย่างเงี้ยนะคะ นี่ก็จะเป็น summer ที่เขาลดราคานะคะเพื่อนๆ แต่ของ Only นี่รู้สึกว่าจะแพงกว่าของ H&M นะคะ ดูสิคะเพื่อนๆ น่ารักไหมคะ น่ารักนะคะ ก็มันเป็น เอ่อ ถุงจะลดราคาแต่นรินรู้สึกว่า Only มันจะราคาจะอัปเกรดขึ้นมากว่าของ H and M ไม่รู้ทำไม โอเคมาดูกันนะคะ ก็ขนาดลดราคาก็ ยี่สิบ ยูโรนะคะ ก็แพงกว่า H and M นะคะ H and M นะคะ แพงกว่าขนาดลดราคาแล้วนะคะ ป้ายแดงๆลดราคา ยี่สิบ ยูโรนะคะ ก็ ถ้าคนไหนไปช้อปปิ้งนะคะ ถ้าป้ายแดงๆอ่ะมันเซลล์ก็คือ เราซื้อมาเราก็ต้องซื้อเลยนะคะ ไม่สามารถเอาไปคืนได้นะคะ ถ้าแบบว่ามันลดราคาแล้ว แต่ถ้า คอลเลกชันใหม่นะคะที่ที่มันไม่ได้เซลล์นะคะ มันเป็นราคาเต็มเลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าคนไหนใส่ไม่ได้มันคับมันอะไรอย่างเงี้ย เราสามารถห้ามดึงออกนะคะ เก็บไว้ แล้วก็เก็บใบที่เราจ่ายเอาไว้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็เอาไปคืนเขาบอกว่ามันใส่ไม่ได้ขอเปลี่ยน เพราะว่ามันเต็มราคาแบบนี้เปลี่ยนได้ แต่ห้ามดึงป้ายห้ามทำอะไรออกนะคะ ก่อนจะลองห้ามเด็ดขาด แต่ถ้าเป็นป้ายแดงๆแบบนี้มาลดราคา เพื่อนๆซื้อมาแล้วคือแบบว่ามันจะไม่สามารถเอาไปคืนหรือว่าเปลี่ยนเขาได้นะคะ ก็คือว่าซื้อมาก็เออใส่ไม่ได้ก็ต้องให้คนอื่นเขาไปหรือว่าเก็บเอาไว้ตอนตัวเองเอ่อผอมหรือว่าอะไรก็ได้นะคะ โอเคค่ะ แต่ว่านารินคิดว่านารินใส่ได้นะคะอืมโอเค เพราะว่านารินก็ไม่ชอบจะลองเท่าไหร่ เพราะว่ามันเสียเวลา ถ้าแบบว่ามันไม่ถึงจริงๆ ถ้าคนไม่เยอะหรือว่าอะไรถึงจะลองนะคะ แต่คิดว่าใส่ได้ค่ะเพื่อนๆ โอเค ยี่สิบ ยูโรนะคะ แล้วก็มาดูชิ้นนี้ค่ะ อันนี้ก็ลดราคาเพราะว่า Only นารินจะซื้อแบบว่าเป็นลดราคา อันนี้เป็นชุดแบบว่าน่ารักมากค่ะเพื่อนๆ เซ็กซี่มากๆเลย เซ็กซี่มากๆ โอเคค่ะ ก็ลดราคาอันนี้สำหรับใส่ไปตอนกลางคืนนะคะ ตอนไม่มีใครเห็นนะคะ แบบบามืดมืดจังสีนะคะก็ใส่ไปแต่ว่าข้างในจะใส่อะไรก็ไม่บอกนะคะ ขอเป็น the secret <laughs> นะคะมาที่นี่ ลดราคานะคะก็สิบยูโรค่ะ ก็เลยสอยมาเลยแล้วก็ รู้สึกว่ามันยืดได้มันมันยืดมันยืดได้เอ่อคิดว่าใส่ได้นะคะ คือไม่ได้ลอง เดี๋ยวใส่วันไหนจะให้ดูนะคะอ่าโอเคนะคะ จากราคาปกติมันก็ประมาณยี่สิบหกยูโรแต่มันก็ลดราคาเพราะว่ามันก็เป็น ซีแมนเป็นของปีที่แล้วนะคะ เซ็กซี่ไหมคะเพื่อนๆอืมโอเคค่ะ บัดนี้ <coughs> อันนี้ ชอบมากเลยค่ะ ลดราคาเพื่อนๆ ลดราคา เสื้อ เสื้อตัวบักใหญ่หนึ่งเพื่อนๆ ลดราคาแบบว่ามัน สีอื่นไม่มีนะคะ แต่ว่านารินไปจับดูเนื้อผ้าก็ดีแล้วก็รู้สึกว่ามันอุ่นแล้วบัดทีนี้มันรุ่ยหลิ่งพอดีนะคะขันเข้าใส่อย่างสินะคะ เราใส่อย่างนี้ก็จะ แต่ว่าต้องใส่แบบแต่งตัวดีๆหน่อยนะคะชุดอยู่บ้านแล้วก็สามารถแบบว่าเห็นไหมคะเพื่อนๆมันก็ยาวเลยเด้เออ นะคะ แต่ว่าสีก็เป็นสีแบบกรมธาตุ มันก็โอเคได้อยู่นะคะ ได้อยู่ เพราะมันเหลือตัวเดียวแต่ที่นี่ ใส่ได้พอดีแล้วก็แบบอุ้ยน่ารักมากเลยนะคะ แล้วมันลดราคาก็จะอยู่ที่ สามสิบห้า ยูโรนะคะเพื่อนๆ จากราคา สี่สิบเก้า เก้าสิบเก้า เซนต์นะคะ ก็อยู่ที่ สามสิบห้า ยูโรแบบโอ๊ยใครจะไม่ซื้อนะคะ ไม่ซื้อนี่ก็บ้าแล้วนะคะ มา โอเคค่ะ คือนรินได้ของ Only หนึ่ง สอง สามตัว แค่สามตัวนะคะ โอเค เป็นเงินเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวขอขอให้ดูใบเสร็จของ Only นะคะ ก็จะเป็นเงินอยู่ที่ หกสิบห้า สิบห้าเซนนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ หกสิบห้า ยูโรสิบห้าเซนนะคะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะที่ไปช้อปปิ้งมานะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปมื้อนี้นรินทร์กับว่ามีอย่างที่สิมานำเนอก็ขอให้ เอฟ ซี ท่านผู้ชมทุกคนที่เข้ามาติดตามนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาวันนี้นรินทร์ไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย